มันมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างไง ที่ทางก็ต้องขายใช้หนี้เข้าไป แปลงหนึ่งถึงปากทองเข้ามาเนี่ยถนนใหญ่มาลายแมนนะเพราะมันไม่เหลืออะไรแล้ว ทำมาทั้งชีวิต มันก็หมดเท่านี้แหละ
จินตนาแจ่มจำรัส เกษตรกรชาวนครปฐม ผู้ยึดอาชีพเลี้ยงสุกรมากว่า ห้าสิบ ปี กระทั่งการระบาดของโรคที่เธอเชื่อว่าเป็น เอ เอส เอฟ หรืออหิวาแอฟริกาในสุกร ราวปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้ต้องปิดฟาร์มสุกร ขายที่ดินใช้หนี้กว่า สี่ ล้าน และสามีล้มป่วยด้วยอัมพฤกษ์จากความเครียด
หกสองนี้ระบาดทางเชียงใหม่เชียงรายก่อนไง แล้วถึงจะมาเริ่มมาหกสามต้นปีเข้ามานครปฐมมีมีหมอที่ขายยาบริษัทยาคุมฟาร์มเนี้ย เขาก็จะบอก มาถึงตรงนั้นแล้วนะถึงตรงนี้แล้วนะระวังป้าต้องฆ่าเชื้อต้องจุ่มเท้าห้ามลงนกไม่ให้เข้าป้าก็คุมนกมันเนี้ยคุมหมดเลยไม่ให้เข้า เออก็ระวังทุกอย่าง รถเข้าออกก็ฉีดยาฆ่าเชื้อคือเครื่องมาฉีดเนี่ยเครื่องนี้อย่างแรงพ่นกระจายหมดยันปากปากทาง มันก็ไม่อยู่ พอพูดไม่อยู่ปุ๊บเรารู้แล้วเป็นโรคนี้มาแล้วถึงแล้ว พอถึงมันก็ตาย ครั้งแรกคือแรกตายตัวแรกพอคืนที่สองตายสองคืนที่สามตายสามใช่แล้วพอตายตัวจะม่วง ม่วงมันเหมือนเหมือนเพิร์ดเหมือนโรคเพิร์ดหูม่วงม่วงตามตัวตามจุดคือม่วงนี่แล้วจะขายไม่ได้แล้วก็ต้องทิ้งให้ป่าเราเราก็ต้องรีบทยอยขายเลยตอนนี้ถูกแพงเราก็ต้องรีบทยอยออก
ปัจจุบันฟาร์มของจินตนาปิดร้างมานานกว่า สอง ปี รวมถึงฟาร์มสุกรอื่นๆในอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ที่ทยอยปิดจนหมดอำเภอ แม้ว่าทั้งตนเองและเพื่อนเกษตรกรอยากกลับมาเลี้ยงสุกรอีกครั้ง แต่ทว่าความกังวลเรื่องโรคระบาดยังไม่หมดไป
โอ้โหมันก็เจ็บปวดเลย โอ้โหขับมาคอกมูลน้ำตาไหลอะ
ป้าพยายามพูด สงสารลูกเล็กๆที่มันตาย มันมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างไง ที่ทางก็ต้องขายใช้หนี้เข้าไป แปลงหนึ่งถึงปากทองเข้ามาเนี่ยถนนใหญ่มาลายแมนนะเพราะมันไม่เหลืออะไรแล้ว ทำมาทั้งชีวิต มันก็หมดเท่านี้แหละ
ขณะที่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมปศุสัตว์แถลงระบุว่า มีการสุ่มตรวจสุกรทั้งหมด สามร้อยเก้า ตัวอย่าง พบติดเชื้อ เอ เอส เอฟ หนึ่ง ตัวอย่างที่จังหวัดนครปฐม นี่ถือเป็นครั้งแรกที่ทางการไทยยอมรับว่ามีการติดเชื้อ เอ เอส เอฟ ในไทยแล้ว หลังประเทศรอบข้างแถลงพบการระบาดมาระยะหนึ่ง
แน่นอนป้าเลี้ยงจะป้านี้จะมาโกหกว่าเป็นพงเป็นเพิร์ดไม่ใช่หรอกเป็นถึงคนรัฐมนตรีใหญ่ๆไม่รู้มันก็แย่เต็มทีแล้วป้าเลยอยากพูดบอกชวนลูกน้องเนี่ยทั้งทั้งตำบลของเราเนี่ย เอาหมูไปที่หน้ารัฐสภา ชวนกันนะบอกว่าเอาหมูที่เป็นเนี่ยไปไหม ไม่มีใครไปบอกไปเลยป้าคนนำเองบอกไปเลยถ้าเขาไม่รู้เราเอาไปเลยเอาไปให้ไปไปที่นั่นให้เขาเจาะให้เขาดูว่ามันใช่ไหมถึงให้หมูมามาเลี้ยงมันก็ตายอีกแล้วไม่มีค่ามีประโยชน์ ให้เงินมาทำทำแล้วมาเลี้ยงอีกแล้วก็ไปติดหนี้อีกเพิ่มอีก แล้วจะกล้าไหมล่ะไม่กล้านอกจากเลี้ยงสองสามแม่ถ้ามันรอดก็คือรอดถ้าไม่รอดก็ ขายทิ้งหมดไปเลิกไป
นี่คือสภาพความเป็นจริงของเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในไทย ที่ต้องเผชิญวิกฤตมานานนับปี และสุดท้ายวิกฤตนี้ก็ลุกลามจนทำให้เนื้อหมูในท้องตลาดราคาแพงเป็นประวัติการณ์อย่างทุกวันนี้